ของพระเจ้าไปพระเจ้าสร้างขึ้นมาพระองค์ก็มีสิทธิ์ที่จะทำลาย เมื่อเราตายไปแล้วเราทำความดีเราก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้า เมื่อเราทำความชั่วตายไปแล้วก็จะ ได้ไป นรกไปชดใช้เพราะว่าพระเจ้าพิโรธพระเจ้าไม่พอใจ อันนี้เป็น ความเชื่อ ในลัทธิศาสนาอื่น แต่ว่าพุทธศาสนา สอนในเรื่องของเหตุแล้วก็ผล ที่ พิสูจน์ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวจน ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ในเรื่องของกรรม ที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครทำกรรมใดไว้ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ไม่มีใครที่จะไปรับผลแทนคนอื่นได้ ซึ่ง หลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ บางคนก็คิดว่า กรรม มันจะตกทอดไปถึงลูกถึงหลาน เกิดมาในตระกูล ที่ พ่อแม่ทำกรรมชั่วไว้ลูกก็จะ ได้รับผลที่พ่อแม่ทำ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจในเรื่องของกรรม เราจะ เข้าใจอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้ว มันก็คือเป็นกรรมของเรานั่นเอง เป็นกรรมของ ลูก ซึ่งพ่อแม่ทำให้ไม่ได้ อย่างเช่นยกตัวอย่าง อย่างเช่นว่า พ่อแม่เป็น โรคชนิดหนึ่ง ที่สืบทอดได้ทางกรรมพันธุ์ ซึ่งจะต้องส่งทอดไปถึงลูก เป็นโรคอะไรดีล่ะที่สืบทอดทางกรรมพันธุ์ได้ เอาสมมุติว่า โรค เบาหวาน สืบทอดทางกรรมพันธุ์หรือว่าโรคเบาหวาน เราเกิดมาเป็นลูกที่มีพ่อแม่เป็น โรคเบาหวาน แล้วเราก็ เป็นโรคเบาหวาน แล้วเราก็ไป โทษ ว่าเพราะว่าเรามาเป็นลูกของพ่อของแม่นี้คนนี้ จึงทำให้เราต้องได้รับผลกรรมที่พ่อแม่เป็นอยู่ที่พ่อแม่สร้างไว้ จริงๆแล้วมันก็คือ ผลของกรรมที่เราทำมาในอดีตนั่นแหละ ทำไมจึงเป็นผลของเรา ก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำกรรมที่จะต้องมารับผลแบบเนี้ยเราก็คงไม่มาเกิดเป็นลูกของพ่อแม่ ที่เป็นอย่างนี้ อย่างตัวอย่างที่ พ่อแม่ ไป หัวเราะคนที่ เป็นง่อยขาพิการอย่างเงี้ยพอลูกออกมาแล้วขาพิการอย่างเงี้ย หลายคนไปโทษว่าเพราะว่าพ่อแม่ไปเยาะเย้ยหัวเราะเหยียดหยามคนที่พิการทำให้ลูกต้องออกมาพิการ จริงๆแล้วมันก็เป็นกรรมของลูก ที่ต้องมาเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่อย่างนี้ก็เพราะว่าเคยทำกรรมร่วมกันมา จะไปโทษพ่อโทษแม่ก็ไม่ได้พ่อแม่ที่ทำกรรมใดไว้เขาก็ได้รับผล ของกรรมที่เขาสร้าง ไม่มีใครที่จะมาใช้กรรมแทนใครได้ ฉะนั้นปัญญา ที่เป็นพื้นฐาน ของพุทธศาสนาที่เรียกว่ากรรมสกตาปัญญา ปัญญาในระดับนี้เป็นปัญญาที่ ยังไม่สามารถที่จะให้พ้นทุกข์ได้ เป็นปัญญาในระดับพื้นฐานแค่นั้นเอง แค่เพียงปัญญาในระดับพื้นฐานเนี่ย เรามีหรือยัง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เรายังไป หวังกับสิ่งภายนอกอยู่ไหม อย่างเช่น การทำบุญ แล้วก็อ้อนวอน อธิษฐาน อาจจะใช้คำเพราะๆหน่อยก็คืออธิษฐาน อธิษฐานขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ อย่างเช่นไปปิดทองพระ เราปวดเข่าเราก็เอาทองไปปิดที่เข่าพระ แล้วก็อธิษฐาน ให้ หายปวดเข่า อาตมาไปเห็น ที่หนึ่ง ที่มีการกระทำที่แปลกๆไม่รู้ว่าแถวนี้อาจจะไม่มีแต่ที่ไปเห็นนี่ไปเห็นที่พม่า เขาไปนวดให้รูปปั้นที่นอนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแม่อะไรไม่รู้นะเขา ใครไปก็ไปบีบไปนวดให้ ไปนวดเราปวดตรงไหนเราก็ไปนวดตรงนั้น เราปวดแขนก็ไปนวดแขนให้ นวดแขนรูปปั้นนั่นแหละ เนี่ยเป็นความเชื่อที่ เราพิจารณาดูว่ามันสมเหตุสมผลไหม ที่ เราอยากจะ ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราไปทำเหตุอย่างนั้น เราไปปิดทองที่ แขน ที่เข่าที่ขาของพระเพื่อที่จะให้เราไม่เจ็บไม่ปวดแขนไม่ปวดขาอย่างนี้ มันสมเหตุสมผลไหม ที่สมเหตุสมผลก็คือตอนนี้เราปวดขาเพราะอะไร ก็เพราะว่าเรานั่งนานใช่ไหม เรานั่งในท่าเดียวนานๆเนี่ยเราก็ปวดขาปวดเข่า เนี่ยสมเหตุสมผลไหม มันเห็นในปัจจุบันเลยว่าเราทำเหตุอย่างนี้มันก็ได้รับผลอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า ทำบุญแล้วก็อธิษฐาน ขอให้มีสติปัญญาอย่างนั้นมีสติปัญญาอย่างนี้ โดยที่ ไม่เคยได้ทำเหตุให้เกิดสติปัญญาเลย ตักบาตรทัพพีหนึ่งก็อธิษฐานเป็น5 นาที10 นาที ซึ่งจริงๆแล้วการอธิษฐาน ไม่ใช่เป็นการขอ การอธิษฐานคือการกำหนดทิศทางของตัวเองว่าเราจะไปทางไหน เราจะไปในทิศทางใด กำหนดทิศทางของตัวเอง ที่คนโบราณเขาสอนให้อธิษฐานเวลาจะทำกุศลทำบุญ ให้อธิษฐานถึงนิพพานไปเลย นิพพานะปัจจโยโหตุ เป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานถึงเราจะอยากไปหรือไม่อยากไปก็แล้วแต่ เราเอาเป้าหมายคือปลายทางที่สูงสุดไว้ก่อน จะไปถึงเมื่อไหร่ก็ช่าง แต่เราเอาปลายทางที่ชัดเจนไว้ก่อน ส่วนคนที่ยังปรารถนาให้ ตายไปแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ในสุคติในอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าเราจะอธิษฐานหรือไม่อธิษฐาน เมื่อเราทำเหตุที่เหมาะสม มันก็ต้องส่งผล ที่สมกับเหตุอยู่แล้ว ถึงเราจะอยากไปไม่อยากไปเราทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างนี้ เมื่อเราทำเหตุ มากแค่ไหนเราก็ได้รับผลมากแค่นั้น ถึงแม้เราจะไม่อธิษฐานขอให้ ไปสู่ชั้นนั้นชั้นนี้ เหมือนกับที่ หลายคน ชอบปลูกฝังกันว่าให้ไป ชั้นดุสิตนะเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ จะไปชั้นไหนก็ได้ถ้าหากว่าเราทำเหตุที่เหมาะสมผลมันก็ได้รับ ตามสมควรแก่เหตุนั่นแหละ อันนี้เป็นเรื่องของปัญญาที่ ที่เป็นความเข้าใจในเรื่องของกรรม ที่ว่าเราทำกรรมใดไว้ ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆจะมารับแทนกันไม่ได้ จะมา ซื้อกรรม มาขายกรรมกัน มา สะเดาะ เคราะห์สะเดาะกรรมกัน จริงๆแล้วกุศลก็ส่วนหนึ่ง กุศลคือคุณงามความดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งอกุศลก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนละส่วนกัน เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของกรรมที่ชัดเจนแล้ว เราก็ไม่ต้องทุกข์มากมายกับผลที่เรากำลังได้รับอยู่แล้วก็ไม่ต้องดีอกดีใจมากมายกับ ผลดีที่เรากำลังเสวยอยู่ เราก็จะ รู้จักว่า สิ่งไหน ที่ได้รับมันเกิดมาจากเหตุอะไร เป็นเรื่องของการเข้าใจเหตุและก็ผล อันนี้คือปัญญาในระดับต้น ที่เป็นปัญญาเพียงแค่ เข้าใจชีวิต ยังไม่ใช่ปัญญาที่จะพ้นไปจากทุกข์ได้จริง ปัญญาที่จะพ้นไปจากทุกข์ได้จริง เป็นปัญญาในระดับของการ เจริญวิปัสสนา คือเข้าใจลึกซึ้งมากไปกว่านั้น ไม่ใช่เข้าใจแค่เพียงเรื่องกรรม แต่เข้าใจถึงชีวิต ทั้งชีวิต ชีวิตทั้งชีวิต เป็นยังไงชีวิตทั้งชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ปัญญาที่เกิดจาก การเจริญวิปัสสนา จะเป็นปัญญาที่เข้าไปรู้จัก ชีวิตตามความเป็นจริง ไม่ใช่แค่เพียงรู้จักแค่กรรมแค่ผลของกรรมเฉยๆแต่ว่าเข้าไปรู้จักชีวิต คือขันธ์ห้า ตามความเป็นจริง รู้จักขันธ์ห้า ว่ามีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เพียงท่องชื่อเฉยๆถ้าหากว่าท่องชื่อจำชื่อได้เฉยๆนี่ยังไม่ใช่ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาปัญญา